ดีครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราได้รางวัลคู่กับแบม โตได้ยัง อ่ะ
BL ที่
ให้พูดถึงรางวัลที่เราได้รับคือรางวัลอะไรลูก
อ๋อก็ วันนี้
ชื่อรางวัลยาวมาก
รางวัล BL ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งปีครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างความนิยมของเราโด่งดังและอยู่นานทุกวันนี้ก็ยังแบบ
อ่ะ โหก็มันก็4-5 ปีแล้วอะจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่นานมากเลยนะแต่ว่าคือต้องขอบคุณทุกคนแหละครับที่ทำให้ซีนุนิวยังคงเป็นซีนุนิวอยู่ใช่เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนน่ะ ถ้าไม่มีทุกคนที่ยัง support ยังรักเราอยู่ยังคอยมาหาคอยแบบ สนับสนุนในทุกๆอย่างเงี้ยก็คงไม่มีซีนุนิวอย่างทุกวันนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะพี่สี่เป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวจีนนะครับผมหรือว่าจากทั่วโลกนะครับผมรักทุกคนมากๆขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวเราทั้งคู่แล้วก็ผลงานของเราทั้งคู่ก็ฝากซีนุนิวต่อไปด้วยเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับผลงานของเราต่อไปในอนาคตด้วยครับ
พอล่าสุดด้อมเราก็ใหญ่ขึ้นแล้วด้อมเราก็ action กับสิ่งที่นิวเจอมา เออเขาเรื่อง
หมายถึงหนังแอคชั่นเหรอฮะหนังแอคชั่น
ไม่ใช่จ้า ทำไมเป็นไงเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไง
หัวหน้าด้อมนิวนิว action แรง
ผมหัวหน้าด้อม
หัวหน้า
เรา action แรงกว่านะหัวหน้าด้อมเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงย้อนกลับไปอ่ะ
action แรงนะคะ
อ๋อ อ๋อโอ้
หนูกำลังคิดอยู่ว่ามีหลายเรื่องหรือเปล่า
อ่ะเรื่องที่
เรื่องที่แบบว่า
มีคนคิด
แค่ช็อต
อืม
เก่งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
ก็จริงๆแล้ว ก็ไม่คิดเลยนะว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองครับเพราะว่า คือ จริงๆก่อนหน้านี้ทำงานมาประมาณ 4-5 ปีไม่ค่อยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยเรียกว่าเป็นแบบครั้งแรกๆอาจจะครั้งแรกหรือครั้งที่2นี่แหละที่มีคนแบบขู่จะฆ่า
เอาชีวิต
ขู่จะเอาชีวิตครับก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะเราก็ คือนอกคือมันไม่ได้มีผมรู้สึกว่าไม่ได้มีข้อดีอะไรเลยกับการที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ รู้สึกว่าแต่ก็เข้าใจคือเข้าใจว่าคนเราเติบโตมาในสังคมที่อาจจะไม่เหมือนกันหรือว่าวัฒนธรรมหรือความคิดอะไรต่างๆได้รับการเลี้ยงดูมาที่ไม่เหมือนกัน จะ ทำพฤติกรรมแบบนี้ก็เข้าใจแต่ว่าอย่าทำดีกว่าเพราะรู้สึกว่ามันไม่เกิดผลดีกับใครเลยแล้วก็เกิดแต่ผลเสียด้วยคือไม่ได้เกิดแค่ผลเสียกับผมนะคือมันกระทบ ทั้งการทำงานกระทบทั้งสภาพจิตใจของคนรอบข้างและสภาพจิตใจของผมด้วยซึ่งอันเนี้ยอยากจะบอกครับว่าอย่าทำอีกไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะครับและเรื่องนี้ก็ เป็นสิ่งที่ คิดว่าไม่ได้เกิดกับผมแค่คนเดียวด้วยมีศิลปินนักแสดงดาราอีกหลายท่านมากๆที่เคยประสบเหตุการณ์แบบนี้เช่นกันซึ่งก่อนหน้านี้ผมอาจจะไม่เคยเข้าใจไม่ใช่ไม่เคยเข้าใจสิยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองเลยไม่รู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนพอมือกับตัวเองปุ๊บอะมันแบบ สมาธิในการทำงานของเรามันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยคือตอนไปทำงานอย่างเงี้ย เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตอนที่ไปโปรโมทหนังเนาะแล้วเรารู้สึกว่า แทนที่เราจะได้ไปมีความสุขได้ไปพูดคุยเกี่ยวกับดีว่าราวีกับแฟนๆหลังจากที่เขาดูในโรงภาพยนตร์เสร็จอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าคือเราก็มีความสุขที่ได้เจอเขาแต่มันทำให้เรา ไม่มีสมาธิ ทำให้เราแอบหวาดระแวงแอบต้องคอยมองซ้ายมองขวาอยู่เป็นระยะระยะซึ่งรู้สึกว่าอันเนี้ยมันกระทบกับการทำงานจริงๆ ซึ่งรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีมากๆเลยครับแล้วก็แต่ว่า ใดๆเรื่องราวตอนนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะว่าผมกับทางค่ายก็เพิ่งจะ คุยกับทนายความไปครับแล้วก็ ทำการแจ้งเรียบร้อยแล้วล่าสุดก็เพิ่งเซ็นหนังสือมอบอำนาจไป ใช่ สำหรับเรื่องการแจ้งความอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันตามตัวค่อนข้างยากเพราะว่า มันเป็นแอปพลิเคชันในสื่อโซเชียลเนาะแล้วก็บวกกับเป็น account ที่ อาจจะสร้างขึ้นเพิ่งสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำอาจจะเป็นแอคหลุมอย่างเงี้ยซึ่งมันตามตัวยากมากๆแต่ ทางค่ายก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับเราคุยกันแล้วซึ่ง ทางค่ายบอกว่าอาจจะใช้ระยะเวลาหนึ่งเลยเพราะว่าแต่ว่ามีการ ส่งอีเมลหรือว่าข้อมูลอะไรไปกับทางแอปอยู่เหมือนกันครับว่าแบบเกี่ยวกับเรื่องราว
เจ้าของ account นี้คือใคร
ใช่ครับมันแบบเป็นการดำเนินการที่ค่อนข้างหลายขั้นตอนซึ่งถ้าเกิดว่าตามตัวได้ก็ผมก็จะดีใจมาก
ก็แสดงว่านุนิวหมายถึงว่าจะทำให้ถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ทำ ไม่ปล่อยแน่นอนครับเพราะว่าครั้งเนี้ย เรื่องใหญ่
ไม่เพราะจากน้ำเสียงของเราที่เราตอบมาเราดูดิ่งกับเรื่องนี้มาก
มันดิ่งไหมหรอผมมาดีขึ้นแล้วครับคือ ตอนเนี้ยแบบ คือเพราะว่าได้ทุกคนให้กำลังใจด้วยให้ทุกคนแบบ ได้ทุกคนคอย ทุกคนยัง เป็นเหมือนเดิมทุกคนยังยิ้มทุกคนยังหัวเราะกับเราแล้วก็มีความเป็นห่วงแบบทั้งหน้างานแล้วก็ในโซเชียลด้วยซึ่งเนี้ยมันทำให้มันก็ช่วยฮีลใจผมใช่ไหมแต่ว่าเรื่องเนี้ยผมจริงจังผมไม่โอเคมาก
เราไม่เคยได้ยินนุนิวพูดคำว่าไม่โอเคนะ
ไม่โอเคผมคิดว่าไม่มีใครโอเคกับการที่โดนขู่ทำร้ายร่างกายและ มัน รุนแรงมากคืออยากจะให้เห็นข้อความมากอย่างข้อความที่ผมเห็นนะคือ ใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพ เป็นภาษาอังกฤษอาจจะเป็น inter fans ครับซึ่งเราก็ไม่ทราบว่ามาจากประเทศไหน ใช้คำที่ไม่สุภาพเลยและมีการบอกว่า อารมณ์แบบฉันจะหัวเราะเยาะตอนที่สมองคุณระเบิดออกมา และมีการบอกว่าฉันมีเพื่อนคอย support ฉันจะไปทำสิ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ในวันงาน
อืม
ซึ่งใครเห็นข้อความอย่างเงี้ยเราก็ต้องระแวงป่ะว่าวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราไหม
อืม
เออ
ซึ่งคนที่ใจเย็นระดับนุนิวไม่คือผ่านมาเยอะแหละแต่เหตุการณ์นี้ดูเหมือนว่ารุนแรงสำหรับเรามากที่สุด
คือผมอะถึงจะคือผมอะเป็นคนไม่คิดร้ายกับใครก็จริงแต่ว่าคือถ้าคุณมาประสงค์ไม่ดีมาประสงค์ร้ายกับผมอะคือผมก็ไม่ยอมนะผมสู้นะแล้วผมก็ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ด้วยอย่าทำอีก
แปลว่าคือถ้าสมมุติเจอตัวแค่กระเช้าไม่พอคำขอโทษอาจจะไม่พอ
โอ้ไม่เอากระเช้าครับไม่เอาไม่รับคำขอโทษด้วย
อืม
ขออย่าได้เจออย่าได้เจอกันอีกเลย <chuckles> ครับ
อืม แต่อีกคนหนึ่งพี่ซีเองโกรธมากนะคะเพราะหลายคนก็บอกว่าพี่ซีก็ไม่เคยที่จะมีข้อความแบบนี้
ฮะ <laughs> จริงๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่ใจเย็นแต่หลังบ้านอาจจะไม่ได้เย็นแต่ครั้งนี้เรารู้สึกว่ามันรุนแรงเกินไปเอาจริงๆคือเหมือนผมอยู่มาก่อนจริงๆผมก็เคยเจอแบบข้อความแบบนี้มาเยอะพอสมควรครับผมแต่เราไม่ได้เก็บมาใส่ใจซึ่งผมก็อย่างที่พิมพ์บอกเรารู้สึกว่าคนแบบนี้ไม่ควรแบบอย่าผุดอย่าเกิดมาอีกเลยเพราะว่าแบบเกินเยียวยาแล้วมันเหมือนเป็นการคุกคามที่อันตรายแล้วรู้สึกว่าถ้าเป็นพ่อแม่ของคุณคนหมายถึงว่าคนที่พูดหรือพิมพ์ข้อความนี้เป็นพ่อแม่ของคุณแล้วโดนขู่เนี่ยคุณจะรู้สึกไงกับตัวเราเองรู้สึกแบบระแวงระวังอ่ะมันรู้สึกว่าคุกคามมากๆแล้วก็นับประสาอะไรกับครอบครัวของหนูเองหรือว่าแฟนคลับหรือคนที่รักหนูอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกอยากจะด่าถึงเขาอ่านไม่อ่านไม่รู้แต่เรารู้สึกว่ามันมีหลายคนมากคนแบบนี้อย่างที่หนูบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ตัวศิลปินดาราเองหรือว่าผมว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกไม่ควรพูดอย่างนี้ดีกว่าเราไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อนอะไรเงี้ยจริงๆไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่อยากให้ค่าคนแบบเนี้ยรู้สึกว่าถ้าเรายิ่งพูดถึงมันอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งให้ค่ามันอย่างเงี้ยก็พูดตรงๆก็อย่างที่หนูอย่ารับคำขอโทษเลยอันนี้คือใจเย็นแล้วก็จะตามเรื่องให้มากที่สุดครับผมเพราะว่าเราก็เซ็นหนังสือแบบมอบอำนาจไปแล้วแล้วก็อ่านข้อความของทนายว่าเราต้องจัดการยังไงหรือว่าต้องตามไงทางค่ายเราก็ไม่นิ่งนอนใจตัวหนูเองด้วยตัวจริงๆไม่ใช่มีแค่หนูกับเฮียจริงๆก็มีเด็กคนอื่นด้วยเพราะว่าตอนนี้มันไม่รู้ว่าในสังคมโซเชียลมันเป็นยังไงเรารู้สึกว่ามันทุกคนมันไหลตามง่ายกับอารมณ์หรือว่ามองแบบว่าไม่ได้ตามเรื่องนั้นจริงๆอะไรเงี้ยต่อไปนี้เราเองก็ควรตามเรื่องนั้นแบบจริงๆเหมือนหมายถึงตัวผมเองด้วยบางเรื่องผมก็ไม่ได้ตามจริงๆมันเกิดผิดพลาดได้แต่ละถ้ามันเกิดผิดพลาดได้เราก็ควรแบบตามเรื่องนั้นจริงแล้วก็ใช้คำพูดที่มันเหมาะสมแบบน่ารักพูดอะไรพูดกันตรงๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ตรงในที่นี้ที่แบบการทำร้ายจิตใจหรือว่าใช้คำรุนแรงอะไรเงี้ยพูดจาให้น่ารักขึ้นเพราะฉะนั้นรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
มันไม่น่าจะหายไปออกจากโลกหรอกเพราะว่าแต่เราก็ต้องแบบ ปรับเปลี่ยนแบบความคิดตัวเองหรือว่าอะไรที่ควรให้ค่าก็ ให้ค่าอะไรที่ไม่ควรให้ค่าก็อย่าไปใส่ใจอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน สำหรับเราเคยคิดไตร่ตรองตกตะกอนกับคนประเภทนี้ระดับหนึ่งซึ่งแค่อยากเรียนรู้เพราะอยากรู้เองแต่ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรแต่เรารู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยมัน เหมือนมีความสุขในส่วนเนี้ยที่ได้เป็นนักเลงคีย์บอร์ดหรือได้พูดจาอะไรแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันมีความสุขหรือมีคนตอบโต้ยิ่งตอบโต้ก็ยิ่งแบบว่าชอบอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนแบบอยู่กับความเป็นจริงความที่ถูกต้องแล้วก็อยากให้ ศิลปินดารามนุษย์ทุกคนแบบว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข ทำอะไรก็อย่าไปเดือดร้อนคนอื่นซึ่งการขู่ฆ่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วมันไม่ใช่เรื่องตลก
เป็นห่วงเขาไหมคะพี่ซีเวลา
เป็นห่วง ข้อความไลน์เฮียส่งไปว่าไงนะ
หืม
นี่บอกว่าตบมันเลยไหมหนู แล้วบอกว่าเอาไม่พูดคำนี้ดีกว่า <laughs> นั่นแหละ
แล้วมี
อย่างในค่ายเราต้องดูแลต้องเพิ่มความปลอดภัยหรือว่าต้อง กันนุนิวยังไงบ้างเพราะว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นในช่วงนี้
อืมคือ
ก็อย่างวันนั้น
ถ้าสำหรับผมนะ คือพอมีเรื่องปุ๊บอะ ตอนเราไปงานก็เพิ่มระบบการรักษาความปลอดภัยอย่างเห็นได้ชัดเลยครับแล้วก็บวกกับตอนวันเหมาโรงที่ผมกับทางค่ายแบบร่วมกันอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ มีการตรวจค้น อย่างละเอียดนะครับสำหรับทุกคนที่จะเข้ามาดูในโรงจริงๆเรารู้สึกเกรงใจทุกคนนะเกรงใจ คนดีๆคนน่ารักน่ารักที่น่ารักกับเราเสมอมาที่เราจะต้องแบบ ขออนุญาตตรวจกระเป๋าอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบบุกรุกในไม่ชอบล่วงเกินในพื้นที่ส่วนตัว แต่ว่าก็ต้องขออนุญาตทุกคนนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสบายใจด้วยทุกคนก็มีพิมพ์มาบอก
อืมสิ
ในโซเชียลเหมือนกันว่าอยากให้ตรวจกระเป๋านะซึ่งเราก็ทำแล้วเราก็เพิ่มการ์ดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมีพี่ๆหลายคนคอยแบบดูแลอยู่รอบๆกายตลอดเลยรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยครับอย่างพี่เติ้ลผู้กำกับเงี้ยตอนที่เราไปเดินสายภาพยนตร์นะพี่เติ้ล ก็ยังบอกเราเลยว่า คือวันนั้นน่ะเราไปคือเป็นโปรเจกต์ของทาง GDH ใช่ไหมแล้วคือถ้าเป็นกับของค่ายดูมันดีนะค่ายดูมันดีอาจจะให้ผมแบบ ไม่ต้องไปงานเลยก็ได้เพื่อความปลอดภัยอย่างถึงที่สุด ซึ่งพอเป็นโปรเจกต์ของทาง GDH ปุ๊บเราก็รู้สึกเกรงใจเขาว่าแบบไม่ได้มันมี
พี่ๆคนอื่นๆด้วย
ใช่มีพี่ๆคนอื่นด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแบบรู้สึกโอ๊ย ใจฟูมากคือพี่เติ้ล สายตรงมาหาผมเลยก่อนจนช่วงที่ผมเพิ่งเดินทางถึงห้างพี่เติ้ลสายตรงมาบอกว่านุนิวถ้าเกิดว่าไม่สบายใจอ่ะไม่ต้องมาเข้างานได้เลยนะไม่ว่าอะไรเลยเอาที่หนูสบายใจเลยเอาความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกใจฟูมากพี่เติ้ลน่ารักมากๆเป็นห่วงเราจริงๆใช่แต่ว่าด้วยหน้าที่การงานของเราก็เราไม่อยากทำให้มันเกิดปัญหาไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนอยู่แล้วเราก็ ทำงานต่อแต่ว่าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเลยครับ
ได้คุยกับพี่เก่งบ้างไหมคะพี่ซีได้คุยกับเก่งบ้างไหมคะได้คุยกับ
น้องน้องเก่งยังไม่ได้คุยเลยครับผม
อืม
อืม
นุนิวได้คุยกับพี่เก่งบ้างคะ
อ๋อคุยมีคุยบ้างครับแต่ว่า ยังไม่ค่อยได้เจอกันหลังจากวันนั้นเลย
อืมอืม
อืมก็ พี่เก่งเหรอ
แต่เขารับรู้เรื่องที่แบบ
อืม
ม
รับีรู้พี่เก่งก็ไม่โอเคเหมือนกันครับใช่ไม่มีใครโอเคกับเรื่องราวเรื่องนี้เลย
อืม
อืม
ก็เดี๋ยว รอดูว่าจะจัดการยังไงนะคะ โอเคครับขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตกันลูกมา
รู้สึกตัวมันร้อนๆเนาะ
อ่ะกล้องกลางก่อนกล้องกลางให้จบก่อน
คำพูดพรั่งพรูอยู่ในหัว
เฮ้ย
ครับ
แป๊บนึงนะครับปรับมูดแป๊บนึง รู้สึกตาร้อน โอเค เท่าไหร่ครับโอเค
อ่ะทำไมมีโฆษณา
ครับ
ครับ
ได้แล้วนะ
ขอบคุณครับ
พี่ซีรู้อยู่ฝั่งนี้แล้วลูก
ฝั่งนี้หน่อยโอเค
พี่ขอพี่ลองมา
กล้องพี่นะคะ